ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการหารายได้เสริม TrueMoney Wallet นะครับโดยที่เราไม่ต้องลงทุนสักบาทเดียวนะครับแล้วก็จะสอนวิธีการเข้าร่วมกิจกรรมชิงเงินรางวัลนะครับผม สองพัน ดอลลาร์นะครับทำแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน TrueMoney Wallet กันเลยนะครับก่อนอื่นนะครับผมเราต้องดาวน์โหลดแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้า TrueMoney Wallet กันก่อนนะครับในส่วนของตัวแอปเนี่ยดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับในส่วนของ Google Play Store ใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนี่ยก็สามารถพิมพ์ชื่อนะครับในส่วนของในคลิปได้เนี่ยผมจะมีทั้งรูปทั้งชื่อขึ้นไว้ให้นะครับพิมพ์ตามชื่อค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับแอปที่ใช้ในการทำเงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรม สองพัน ดอลลาร์เนี่ยก็เป็นแอปนี้เลยมีชื่อว่า Novelah นะครับตัวแอปเนี่ยสามารถพิมพ์ชื่อดาวน์โหลดได้ตามชื่อนี้เลยนะครับดาวน์โหลดได้ฟรีลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้สามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เหมือนกันนะครับสำหรับขั้นตอนวิธีการสมัครของแอป Novelah นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยสมัครเลยก็จะมีวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับเราสามารถกดเข้าไปดูขั้นตอนวิธีการสมัครในการทำรายได้ได้เลยนะครับผมทำเงินฟรีได้เงินจริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับพอเราดาวน์โหลดติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้สมัครก็สมัครให้เรียบร้อยก่อนนะในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดห้าเมนูด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะสอนแต่ละเมนูว่าใช้งานแบบไหนทำอย่างไรถึงจะได้เงินเข้า TrueMoney Wallet นะครับเรามาดูในส่วนของเมนูด้านขวามือล่างนะครับตรงนี้จะมีคำว่าของฉันนะให้เรากดมาที่เมนูของฉันก่อนนะครับจากนั้นตรงนี้จะมีคำว่าใส่รหัสเชิญนะให้เรากดเข้าไปตรงการใส่รหัสเชิญนะครับการใส่รหัสเชิญหรือว่าการป้อน ไอ ดี คำเชิญเพื่อนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการรับคะแนนนะสำหรับตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นการกรอกรหัสโค้ดเชิญเพื่อนนะครับถ้าเรามีรหัสโค้ดจากการเชิญเพื่อนเนี่ยเราก็มาใส่ลงในช่องนี้ได้เลยนะครับมีของเพื่อนใช้ของเพื่อนก่อนได้เลยมีของคนของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้นะครับในส่วนของโค้ดเนี่ยคุณจะกรอกของผมหรือว่าไม่กรอกก็ได้ตามความสะดวกความถนัดของเพื่อนๆได้เลยการกรอกโค้ดเนี่ยคุณจะได้รับคะแนนเริ่มต้นนะครับตรงนี้เนี่ย สามหมื่น คะแนนต่อหนึ่งโค้ดนะครับกรอกได้เพียงแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับมีของใครใช้ของคนนั้นก่อนได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเรากรอกรหัสโค้ดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่เมนูที่หนึ่งด้านซ้ายมือนะครับมันจะเขียนคำว่าศูนย์หนังสือนะครับอ่ะตรงนี้นะครับผมกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการใช้งานตรงหน้านี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะมีคะแนนเหรียญทองขึ้นให้เรากดรับฟรีนะเราสามารถกดรับฟรีตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะกดรับเข้าไปแบบนี้หนึ่งร้อยคะแนนนะครับชนะรางวัลคูณสองได้นะให้เรากดรับรางวัลคูณสองได้เลยต่อมานะครับตัวนี้เนี่ยจะมีการทำภารกิจเพิ่มนะครับอ่ะสำหรับอันแรกนะครับผมแท็บโบนัสนะอันนี้เนี่ยก็จะมีตัวเกมต่างๆนะครับให้เราเลือกดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจในการรับคะแนนเหรียญทองนะครับก็แล้วแต่เราชอบเลยว่าเราชอบแบบไหนในการเล่นในการทำเงินถ้าเป็นสายเล่นเกมก็แนะนำเข้ามาทำตรงนี้เพิ่มได้นะครับตัวที่สองนะครับผมก็ อันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกับอันแรกเมื่อกี้เลยนะครับก็จะมีเกมขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องของเรานะครับแต่ว่าเราต้องอนุญาตการเข้าถึงก่อนเนาะให้เราทำการกดเปิดแบบนี้แล้วก็กดย้อนกลับได้เลยนะครับนะครับมันก็จะมีเกมต่างๆขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดแบบนี้เลยแล้วก็ทำการกด Play Now นะครับเพื่อที่จะทำการติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องของเราในการทำภารกิจเนาะพอเราดาวน์โหลดเสร็จก็ให้เรากด My Game ด้านบนขวามือตรงนี้นะครับมันจะมีเกมต่างๆขึ้นมาให้เราดาวน์โหลดในการติดตั้งนะครับแล้วก็เข้าไปเล่นเกมนั่นเองนะครับต่อมา Lucky Draw นะครับในการหมุนวงล้อ Easy นะครับอันนี้กดเข้ามาเลยพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับมันก็จะมีการกดหมุนวงล้อนะครับโดยการกดเข้าว่า Go ตรงนี้นะครับในการหมุนวงล้อนะครับแต่ว่าเราต้องไปทำกิจกรรมก่อนนะครับให้มีในส่วนของสิทธิ์ในการหมุนวงล้อก่อนนั่นเองต่อมานะครับผมก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหนังสือแนะนำนะครับในการอ่านนิยายสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่เป็นคนที่ชอบอ่านนิยายนะครับหนังสือนิยายหนังสือการ์ตูนเนี่ยก็สามารถเข้ามาอ่านตรงนี้ได้นะครับกดเริ่มอ่านนะครับพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยทำการเลื่อนหน้าจอนะครับผมเลื่อนอ่านตรงนี้นะครับผมในคลิปเนี่ยมันจะขึ้นเป็นจอสีดำเนาะเพราะว่ามันไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะได้และก็มันจะมีในส่วนของคะแนนเหรียญทองอยู่ที่ด้านบนขวามือนะครับเมื่อเราทำการอ่านจนจบเนื้อเรื่องนะครับผมมันก็จะได้รับในส่วนของคะแนนเหรียญทองนั่นเองครับก็สามารถเข้ามาอ่านนิยายตรงนี้เพิ่มได้ในการรับคะแนนนะครับเมนูที่สองนะครับในการจัดอันดับนะครับในส่วนของรายการยอดนิยมนะครับในส่วนของเรื่องนิยายที่เขาจัดอันดับไว้นะครับว่ามีคนเข้ารับชมเนี่ยเป็นอันดับเท่าไหร่นะครับก็สามารถเข้ามาดูได้นะเมนูที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของคำเชิญนะครับในการเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเชิญขึ้นรายการรับโบนัสรางวัลพิเศษ สองพัน ดอลลาร์ หนึ่งร้อย ที่นั่งนะครับผมก็คือแจกทั้งหมดหนึ่งร้อย คนนั่นเองนะครับใครที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมนี้ก็สามารถทำได้เลยโดยการเข้าร่วมเนี่ยทำอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันกิจกรรมนี้นะครับผมจะสิ้นสุดอีกสิบแปดวันนะครับหลังจากคลิปนี้ลงไปนะครับก็กดโอเคได้เลยตรงนี้เนี่ยมันมีคำว่าคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นหกพัน คะแนนนะครับกดคลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับแล้วก็คัดลอกข้อความตรงนี้เนี่ยนำไปโพสต์นำไปแชร์ผ่านช่องทางอื่นๆได้เลยทุกช่องทางนะครับที่เราสามารถทำได้ขึ้นอยู่กับความถนัดความสามารถของเพื่อนๆได้เลยเนาะอันนี้ก็ไม่ได้บังคับนะครับสำหรับกิจกรรม สองพัน ดอลลาร์เนี่ยก็จะเป็นการครองอันดับนะครับในส่วนของการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนติดอันดับนั่นเองถ้าเราอยากจะรับเงินรางวัลตรงนี้เนี่ยเราต้องทำการแนะนำหรือว่าเชิญเพื่อนด้วยนั่นเองนะครับอันดับหนึ่งเลยนะครับถ้าเราได้เนี่ยเราจะได้อยู่ที่สามร้อยดอลลาร์ถือว่าเยอะมากๆนะทุกคนสามร้อยดอลลาร์เนี่ยก็เกือบหมื่นบาทแล้วนะทุกคนนะก็สามารถทำตรงนี้ได้นะครับเขาแจกทั้งหมดหนึ่งร้อยอันดับอันดับหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะได้เท่าไหร่เราก็เลื่อนลงมาดูด้านล่างนะครับหนึ่งร้อยเนี่ยเราจะได้รับอยู่ที่หนึ่งดอลลาร์นั่นเองนะครับใครที่สนใจในการทำตรงนี้ก็สามารถไปทำการเชิญเพื่อนให้ติดอันดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยได้เลยนะครับยิ่งเราเชิญเยอะเราก็ยิ่งมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะนั่นเองนะครับต่อมาก็เป็นในส่วนของเมนูที่สี่นะครับผมโปรดทราบนะครับอันนี้ก็จะเป็นการติดอันดับในส่วนของชั้นหนังสือของเรานะเราข้ามมาดูที่เมนูของฉันกันเลยในส่วนของการถอนเงินนะครับตรงนี้จะมีคำว่าไถ่ถอนนะครับอันนี้ก็จะเป็นคะแนนของเรานะให้เรากดคำว่าไถ่ถอนได้เลยในส่วนของการถอนเงินนะครับก็จะเป็นในส่วนของยอดเงินตรงนี้นะให้เราดูที่คะแนนแล้วก็ดูที่ยอดเงินของเราว่าจากคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นยอดเงินเท่าไหร่นะครับผมมีแปดสิบ เอ็ดจุดสองแปด นะครับการถอนเงินก็จะมี TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็ PayPal นะผมได้ทำการถอนไปที่ หนึ่งร้อย บาทนะครับได้รับเงินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือประวัติการถอนเงินครั้งล่าสุด หนึ่งร้อย บาทในวันที่ สามสิบ เดือนเมษายนคือเดือน สี่ สองพันยี่สิบสี่ นะอันนี้คือยอดเงินที่ได้รับมาล่าสุดนั่นเองนะครับในการถอนเงินเนี่ยก็จะมี หนึ่งร้อย สองร้อย สี่ร้อย บาทนะครับผมสูงสุดนะครับในการถอนนะครับไม่ต้องเชิญเพื่อนก่อนการถอนเงินคุณจะเชิญหรือว่าไม่เชิญก็สามารถทำการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้เลยนะครับเมื่อเรามียอดเงินครบตามจำนวนนะครับก็ทั้งหมดของแอป Novelah นะครับก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะทุกคนใครที่เคยเล่นแล้วเนี่ยก็กลับมาเล่นใหม่ได้นะครับถ้าใครชอบการหารายได้เสริม TrueMoney Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ